มานะคะ ลูกค้า วันนี้ขึ้นไม้ส่งลูกค้าอีกแล้วนะคะ จะเต็มคันรถแล้วนะคะ ลูกค้านะคะ จะเต็มคาราเบลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ จัดเต็มจัดเต็ม นี่นะคะ
เอามาแบบไม่เผื่อแผ่ใครเลยนะ
จัดเต็มจัดเต็มนะคะ อ่า วันนี้ ส่งไม้กันแต่เช้าเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ลูกค้าสั่งกันแต่เช้าเลย อ่ะ วันนี้นิชาจะมา นำเสนอ พื้นสักกันดีกว่านะคะสำหรับชุดนี้นะคะ สวยๆกันเลยนะคะสำหรับอ่าพื้นสัก เก่านะคะ ลูกค้านะคะ อ่า สีสันสวยงามนะคะ นะคะ เรามาดูใกล้ๆกันนะคะ สวยๆเลยนะคะ ดูลวดลายเขาใกล้ๆนะคะ นะคะ สวยงามเลยนะคะ ความยาวชุดนี้มีตั้งแต่เจ็ดเมตรจะเยอะนะคะ ลูกค้านะสิบสี่ศอกนะคะ แล้วก็ มีสิบสามศอก มีสิบหกศอกอยู่แผ่นหนึ่งด้วยนะคะ ลูกค้านี่ หน้าสิบ สิบหกศอกนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีหน้าเก้านะคะ ลูกค้านะ หน้าเก้ายาวสิบเอ็ด สิบสองศอก เรามีหน้าแปดนิดหน่อยนะคะ ลูกค้านะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ